มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน
เย้
ได้เล่นเป็นคนแรกทอยลูกเต๋าเลย
Double
สี่ ตกพื้นที่พิเศษ ตาฉันแล้ว
สร้างแลนด์มาร์ค Double
สอง สร้างแลนด์มาร์ค เย้ ตาฉันแล้ว เก้า ตกพื้นที่พิเศษ ตาฉันแล้ว
Double
สิบสอง สิบ ตาฉันแล้ว สี่ เลือกเมืองที่ต้องการได้เลย เสี่ยงดวงเก็บไว้ใช้ที่หลังละกัน สร้างแลนด์มาร์ค
สร้างแลนด์มาร์ค
เจ๋งอะ ฮ่าฮ่าฮ่าฉันคือสุดยอดนักลงทุน มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน ได้เล่นเป็นคนที่สอง Double แปด ตาฉันแล้วสร้างแลนด์มาร์ค Double สอง เย้ ตกพื้นที่พิเศษ ตาฉันแล้ว Double สอง ตาฉันแล้ว
หยุดพักก่อนนะ
สี่ ตกพื้นที่พิเศษ ตาฉันแล้ว Double สิบ Double สิบ Double สิบสอง
หยุดพักก่อนนะ
ตาฉันแล้ว Double สอง ตาฉันแล้ว Double สอง ตกพื้นที่พิเศษ สร้างแลนด์มาร์ค เย้ ฮ่าฮ่าฮ่าฉันคือสุดยอดนักลงทุน มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อนได้เล่นเป็นคนแรกทอยลูกเต๋าเลย
เย่ Double
หก ตาฉันแล้วแลนด์มาร์ค
สร้าง Double
สิบสอง เย้ ตาฉันแล้ว เจ็ด เลือกเมืองที่ต้องการได้เลย เสี่ยงดวง เก็บไว้ใช้ที่หลังละกัน ตกพื้นที่พิเศษ ตาฉันแล้ว
Double
สิบ สร้างแลนด์มาร์ค ตกพื้นที่พิเศษ
Double
สิบสอง เก้า สร้างแลนด์มาร์ค เก้า ตาฉันแล้ว ตาฉันแล้ว Double สิบสอง ตาฉันแล้ว Double สอง ตาฉันแล้ว สร้างแลนด์มาร์ค สาม เย้ ฮ่าฮ่าฮ่าฉันคือสุดยอดนักลงทุน